สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับ Pro อ๋อง Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง เอ พี ไอ ครับ เอ พี ไอ ย่อมาจาก Application Programming Interface นั่นเอง เป็นค่าค่าหนึ่งเป็นเป็นตัวตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับที่ผู้ใช้เนี่ยจะสามารถที่จะทำการ Auto Trade ได้นั่นเองนะครับ เนื่องจากตัวตัวโปรแกรมที่ช่วยเทรดเนี่ยมันจะเข้าถึงบัญชีเราได้ จะเปิดออเดอร์จะทำอะไรเกี่ยวกับบัญชีเราได้เนี่ยมันจะต้องมีกุญแจตัวหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า เอ พี ไอ นั่นเอง แต่ เอ พี ไอ สร้างอย่างไรนะครับโปรอ๋องเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่คลิปคลิปนี้เราจะมาต่อยอดจากคลิปที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ การสร้าง เอ พี ไอ ไม่ยากเลย ตอนนี้โปรอ๋องอยู่ที่หน้า Binance นะครับ ซึ่งใน Binance เนี่ยเราก็เป็นหน้าแรกแบบนี้นะ หน้า Binance หน้าแรก เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีรูปคนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราเอาเมาส์ over ไปที่รูปคน เราก็แตะมาที่คำว่า เอ พี ไอ Management ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าให้เราตั้งชื่อ เอ พี ไอ ที่ต้องการนะครับ ส่วนข้างล่างเป็น เอ พี ไอ ที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้วครับนะครับ ถามว่าทำไมโปรอ๋องต้องสร้าง เอ พี ไอ ใหม่นะครับ ถ้ากรณีที่เราจะใช้ตัว Smart Future นะครับ ต้องสร้าง เอ พี ไอ ใหม่นะครับ แต่เงื่อนไขมันมีอย่างนี้ครับ ให้เราไปเช็คกันก่อน ก่อนที่เราจะกดสร้าง เอ พี ไอ ด้วย เอ พี ไอ Management นะครับ เราไปที่เมนูนี้ก่อนนะครับ กลับไปที่หน้าแรก เราไปที่เมนู Derivative ครับ เมื่อมาที่เมนู Derivative เนี่ยนะครับ ที่ตัว Coin M Future นะครับ หรือ Perpetual เนี่ย หรือว่า Coin M Future ตรงนี้ก็ได้ สองอันเนี่ยนะครับ ยู เอส ดี ที M กับ Coin M เนี่ย ลองเข้าไปดูครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วมันมีเหมือนเหมือนเป็นคำถามว่าคุณจะเปิดฟิวเจอร์ หรือจะให้ดูคลิป หรือจะให้ทำข้อสอบเนี่ย แสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิดฟิวเจอร์นั่นเอง คุณยังไม่สามารถจะซื้อจะขายอะไรเกี่ยวกับฟิวเจอร์ได้เลยนะครับ อันนั้นหมายความว่า Account บัญชีของคุณยังไม่ได้เปิดฟิวเจอร์ครับ นั่นส่งผลว่า เอ พี ไอ ที่คุณเคยสร้างไปแล้วจะใช้กับโปรแกรมอื่นๆ หรือว่าใช้กับ Smart Pro มาก่อนเนี่ย จะใช้งานกับ Smart Future ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทำการเปิด Smart Future Wallet ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Coin M หรือ Coin Future ตามที่ผมบอกเมื่อกี้ มันก็จะสามารถที่จะไปเปิดตัว Wallet ได้นะครับ เปิด Wallet ได้ ซึ่งมันอาจจะมีข้อสอบนิดนึงนะครับนะอาจจะมีข้อสอบนิดนึงเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในหน้า Binance Future เลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตกลับไปตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราทำการเปิด Wallet เรียบร้อย สามารถเข้าไปในหน้าเทรดเหมือนที่ผมเข้าให้ดูแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ยากนะ มันอาจจะมีข้อสอบให้ทำประมาณ สิบ กว่าข้อนะครับ มีคลิปวิดีโอให้ดูนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งมันไม่ยากเลย เวลาเราตอบปุ๊บ เราตอบผิดปั๊บ มันก็จะบอกว่าไอ้ข้อนี้ผิด แล้วมันเหลือข้อที่ให้เลือกอีก สองข้อ เราก็ไปเลือก ซึ่งมันมันไม่ยากครับแป๊บเดียวนะครับ ทำให้ยังไงก็ได้เปิดในหน้า ได้หน้านี้ ได้หน้าที่แบบสามารถเทรดฟิวเจอร์ได้ มีการ buy long มีการ sell short ได้เนี่ย แสดงว่า wallet future คุณถูกเปิดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถจะเทรดฟิวเจอร์ได้แล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเปิด wallet future พร้อมเทรดฟิวเจอร์แล้วเนี่ย ก็ไปที่ เอ พี ไอ Management ครับนะครับ มาที่ Binance หน้าแรกก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Binance เสร็จแล้วไปที่ เอ พี ไอ Management เมนูที่รูปคนเนี่ยนะครับ เอ พี ไอ Management อ่า ตรงนี้หลายๆคนถามหา เอ พี ไอ Management ไม่เจอนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เอ พี ไอ Management สร้างได้เฉพาะตอนที่เราอยู่บนหน้าเบราว์เซอร์เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถสร้าง เอ พี ไอ ได้ในแอปพลิเคชัน mobile เช่น Android หรือ iOS นะครับ ไม่สามารถสร้างได้นะ เราต้องมาสร้างบนเบราว์เซอร์นะครับ ถึงจะมองเห็นเมนู เอ พี ไอ Management คราวนี้เนี่ย มันก็เหมือนการสร้าง เอ พี ไอ ทั่วไป สร้างง่ายๆเลยครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเลยนะครับ เป็นอ่า เอ พี ไอ Future ก็ได้ ลองตั้งดูเล่นๆนะครับ อ่าผมตั้งแค่นี้แล้วผมกด Create นะครับ พอกด Create เนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือเขาเรื่อง เอ พี ไอ เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง secure เพราะว่ามันสามารถทำให้อ่า wallet เราเนี่ยถูกเข้าถึงจากภายนอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ พี ไอ มันก็เลยมีหลายๆส่วนที่บอกว่าก่อนจะสร้างเนี่ย secure ต้องแน่น แล้วหลังจากสร้างแล้วเนี่ยเราต้องมีการเปิดด้วยว่า เอ พี ไอ นั้นยอมให้ทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะ verify code เลยนะครับ ครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้าง strong นะครับ ต้องส่ง verify code เข้าทาง เอส เอ็ม เอส ก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอเรากดกดปุ่ม send ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมา เราก็ใส่เลขเข้าไปนะครับ ใส่เลขเข้าไปให้พร้อม แล้วมาที่step ต่อไปเขาบอกว่า email verification code นะครับ ก็กดปุ่ม send มันก็จะส่งเมลมาครับ ก็ไปเปิดเมลเอาตัวเลขมาใส่ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการใส่ ทู เอฟ เอ นะเห็นไหม triple เลยนะครับ เป็นล็อก สาม ชั้นเลย triple เลย ค่อนข้าง secure มากๆนะครับ secure มากๆในการสร้าง เอ พี ไอ นะ อันนี้โปรอ๋องก็เลยทำให้ดูนะครับว่า เอ พี ไอ มันสร้างไม่ได้ยากยุ่งยากนักนะครับ เมื่อเรากด submit ปุ๊บเราก็จะถูกสร้าง เอ พี ไอ ขึ้นมานะครับ เห็นไหม เอ พี ไอ จะสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นว่ามี key ตรงนี้เป็น key นะครับ เราต้อง copy ไปใช้นะครับ copy key ไปใช้ แล้วก็มี secret ด้วย ซึ่ง secret เนี้ยก็สามารถที่จะเอาไว้เป็นรหัสผ่านกับคู่กันครับ มันใช้งานคู่กัน เอ พี ไอ key กับ secret นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้จดไว้ไม่ได้ copy เอาไว้นะครับ คราวหน้าท่านกลับเข้ามาดูเนี่ย ตัว secret มันจะเป็นดอกจัน เราจะไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ เราดูได้แค่ครั้งเดียวครั้งที่เราสร้างนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เมื่อเราสร้างมาเสร็จปุ๊บ เราได้ เอ พี ไอ key กับ secret มาแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคืออะไรครับ เราต้องไป enable ครับ สิ่งที่เรายอมให้มันทำที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ไปที่ปุ่ม edit เมื่อกี้นะครับ เห็นไหมผมกดมาแล้ว withdraw นี่อย่ายุ่งอย่าติ๊กเลยนะครับ ถ้า เอ พี ไอ หลุดไปให้คนไม่ประสงค์ดีเขาก็ถอนได้นะครับ เอ พี ไอ ตัวนี้เราไม่ติ๊กนะครับ เราติ๊ก enable feature เพิ่มครับตรงนี้นะครับ เรา can read เนี่ยมันมัน read ได้อยู่แล้ว มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราสามารถที่จะอ่าน wallet balance อะไรพวกนี้คืออ่านค่า เป็นการอ่านค่า account เราว่า account เรามีอะไรอะไรเงี้ยอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันที่สอง enable spot and margin trading อันนี้ติ๊กไว้ครับสำหรับการใช้โปรแกรมช่วยเทรดนะครับ ตรงนี้ก็คือใช้กับ Smart Spot นั่นเอง แต่ถ้า เอ พี ไอ ตัวนั้นต้องการใช้กับ Smart Future ด้วยท่านติ๊ก enable Future ตรงนี้ครับนะครับทั้งนี้อย่าลืมนะว่า เอ พี ไอ เนี้ยต้องสร้างหลังจากเปิด Wallet Future แล้วนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม Save ครับอ่าซึ่งตอน Save เนี่ยก็มีให้ Verification อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าโอเคเราต้องการแก้ไขสิทธิ์ของ เอ พี ไอ นี้เป็นอย่างที่เราต้องการนั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆนะครับ ปลอดภัยมากๆ เราพยายามทำตามสิ่งพวกที่เขาแนะนำมาครับ เพื่อให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยมีความปลอดภัยนั่นเองนะบอกดูแล้วมันก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ทีเดียว ตรงนี้ก็รอ เอส เอ็ม เอส นะครับ หลังจากที่ได้ เอส เอ็ม เอส เราก็เอามาใส่ปุ๊บ เราก็จะทำการยืนยันได้แล้วนะครับ ยืนยันการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์นะครับบน Binance เป็นอะไรที่ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้บอกได้มาแล้ว เดี๋ยวแถมให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนสุดท้ายนะครับ เนี่ย ตอนนี้ เอ พี ไอ ถูกสร้างแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่ เอ พี ไอ Management ใหม่นะครับ เราไม่ได้เซฟ เราไม่ได้เซฟไว้นะครับ เราไม่ได้เซฟตรงนี้ไว้ เอ พี ไอ Management นะครับ ไปที่เมนูอื่นอะไรก็ว่าไป เป็นเมนู Security ไปเมนูอะไรเนี่ย พอเรากลับมาที่ เอ พี ไอ จะไปเอา Secret Key ลืมกรอบลืมเซฟไว้นะครับ เราไปที่ เอ พี ไอ Management ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มาดูซิน่าเป็นอย่างนี้นี่ ไอ้ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ครับ เอ พี ไอ Future เนี่ย ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ Secret Key เป็นแบบนี้แหละ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราลืมลืมเซฟหรือบันทึกไว้เนี่ย เราไม่สามารถใช้มันได้แล้วนะครับ มันมองไม่เห็น มันจะเห็นแค่ครั้งเดียวตอนที่เราสร้าง เพราะฉะนั้น เอ พี ไอ ที่สร้างแล้วเราไม่รู้ Secret Key ก็เหมือนเราไม่มีกุญแจนะครับ ในการที่จะใช้ เอ พี ไอ ตัวนี้แล้วนั่นเอง วิธีก็คือลบทิ้งอย่างเดียวนะครับ กด delete ไปเลยนะครับ confirm ตรงนี้ปอก็ลบทิ้งไปเลย เพราะปอไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยดี ตอนนี้ เอ พี ไอ ก็เหลือแค่ตามเท่าที่ใช้ ตัวเมื่อกี้ที่สร้างไว้ก็ถูกลบไปเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงคลิปนี้นะครับจำเป็นมากสำหรับท่านที่ต้องการใช้ตัว Smart Pro และ Smart Future นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องเพื่อรับชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ